สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะอยู่กับ AEC News นะคะและดิฉันศิรัทยาอิสระภักดีค่ะ แพทย์ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสาขาวิชาชีพนะคะที่สามารถเคลื่อนย้ายแรงงานในประชาคมอาเซียนได้ค่ะ ซึ่งวันนี้ AEC News นะคะจะมาตอบข้อสงสัยเกี่ยวกับการเคลื่อนย้ายแรงงานของแพทย์กันค่ะ
สวัสดีค่ะ ถ้าเรียนจบทันตแพทย์แล้วจะไปทำงานในประชาคมอาเซียน ต้องมีคุณสมบัติอะไรบ้างคะ
ในกรณีที่ทันตแพทย์ไทยประสงค์จะเคลื่อนย้ายไปทำงานในประเทศอาเซียน ต้องมีคุณสมบัติสำเร็จการศึกษาจากสถาบันการศึกษาที่ทั้งทันตแพทยสภาของประเทศไทย และทันตแพทยสภาของประเทศปลายทางให้การรับรองครับ ซึ่งทันตแพทยสภาของทั้งสองฝ่ายเนี่ยก็จะมีบัญชีรายชื่อของสถาบันการศึกษาที่ให้การรับรองอยู่ เมื่อสำเร็จการศึกษาแล้วเนี่ยก็จะยังไม่สามารถเคลื่อนย้ายไปได้ทันที ต้องทำงานในประเทศไทยก่อนอย่างน้อย ห้า ปีต่อเนื่องกัน ในระยะเวลา ห้า ปีที่ว่านี้ต้องไม่มีข้อร้องเรียนในทางจรรยาบรรณครับ และท้ายที่สุดในกรณีที่ประเทศปลายทางมีเงื่อนไขประกอบอื่นใดเนี่ยทันตแพทย์ที่จะเคลื่อนย้ายไปประเทศปลายทางก็จะต้อง ปฏิบัติตามเงื่อนไขเหล่านั้น โดยเฉพาะเงื่อนไขทางการศึกษาต่อเนื่อง เช่น บางประเทศก็จะมีเงื่อนไขว่าทุกๆปีทันตแพทย์ที่ปฏิบัติงานอยู่ต้องเข้าอบรมหรือศึกษาเพิ่มเติมอย่างน้อยเป็นเวลากี่ชั่วโมง จะต้องปฏิบัติตามข้อตกลงข้อกำหนดเหล่านั้น จึงจะมีสิทธิ์เคลื่อนย้ายไปได้ครับ
ได้ทราบกันไปแล้วนะคะสำหรับคุณสมบัติของแพทย์ที่สามารถเคลื่อนย้ายในประชาคมอาเซียนได้ค่ะ ครั้งหน้านะคะเราจะกลับมาติดตามกันนะคะสำหรับการเคลื่อนย้ายนักวิชาชีพอื่นในประชาคมอาเซียนกันส่วนตอนนี้ดิฉันและกรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศลาไปก่อน สวัสดีค่ะ